ขอแนะนำร้านสปอนเซอร์ของช่องเรา CookieLand Shop ร้านรับเติมเกมคุกกี้รันแล้วก็เกมมือถืออื่นๆนะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัย จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ลิงก์เพจร้านอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ คลิปนี้เนี่ยมาสุ่ม skin ใหม่น้องเฟอร์เรนครีมสดกันนะครับ ชื่อ skin น่ารักนะ ชื่อนกกระสาผู้จัดส่งสุดนุ่มฟูนะครับ คือตอนแรกเนี่ยเออปกติแล้วผมเนี่ยเวลาตู้มาใช่ไหมครับ เราก็จะไม่ได้ทำคลิปแบบสองตู้หรอกในเวลาทีมอัปเดตหนึ่ง แต่คู่นี้มันเป็นข้อยกเว้นไง เพราะว่าเออสองตัวนี้นี่ผมผูกพันกับมัน ยิ่งโดยเฉพาะเฟอร์เลนเนี่ยเราเล่นมันบ่อยมากในคุกกี้รันคิงดอมคุกกี้รัน OvenBreak เราก็เลยอยากที่จะสะสมมันเป็นพิเศษหน่อย ตอนแรกก็ลังเลว่าจะจัดดีไหมเพราะว่าเดี๋ยว patch หน้าเนี่ย มันมีตัว Legendary ใช่ไหมครับ skin Legend สองอัน แต่คิดไปคิดมาช่างแม่งนะครับ เดี๋ยวเติมใหม่กับร้านคุกกี้แลนด์เราก็ได้ <laughs> ก็เลยเออคันไม้คันมือนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้จัดเลย ผมยังแค้นนอนแซงอานาเล่อยู่เลย ตอนนั้นแม่งโหดมากนะครับ ขอแก้มือซะหน่อยแบบทีเดียวออกแบบตึงๆนะครับ เริ่มเลยดีกว่า เป็นตั๋วที่ไม่ฟรีหรอกครับเสียตังค์มาเนี่ยแหละ มาชึบชึบชึบรอบแรก let's go อุ้ยยังโอ้โห สีแม่งหน้าแล้วโอ้โห นักกล้ามสอง skin พร้อมกัน ถึงเวลาใช้ลูกบาศก์ครับ เราจะกดเรื่อยๆจนกว่าผมจะพอใจ เราไม่ได้มีจุดสิ้นสุดว่าต้องเท่าไหร่ เออ ขอแค่เรารู้สึกว่ามันเกลือแล้วเราค่อยหยุด <laughs> แต่ถ้าเรารู้สึกว่ามันยังไม่เกลือเนี่ย เราลุยต่อ เออ อย่าบอกนะว่าคลิปสั้นน่ะ มาเลยวะเนี่ย นี่แหละครับ แดงแดงแดง ม่วง โอ้โห นึกว่าแต่คลิปสั้น ซึ่งตู้นี้เนี่ยก็จะมี skin ใหม่แค่อันเดียวก็คือเฟอร์เรนนะครับ แต่มันมีพวก skin แดงเก่าๆบางอันที่ผมไม่มีอยู่ อาจจะได้ก็ได้ อุ้ยสามหน่ออย่างนี้ มีลุ้น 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 จัดไป แดงเลยปะเนี่ย โอ้ยัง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  ขอคลิปสั้นก็ดี จะได้จบเร็วๆ มา โอ้โห ม่วงออกอย่างนี้จะมีอยู่ไหมเนี่ย มีอยู่ไหม ไม่มีว่ะ เป็นม่วงนะครับ คือออกสามหน่อและโล่แบบนั้นอ่ะ เออ มันมีโอกาสออก super epic อยู่นะอะจึ๊บ แต่ก็มีโอกาสเป็น epic เหมือนกันมาเอ้ย ยัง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 ฮะจึ๊บเนี่ยแหละ ถึงคิว skin แดง โอ้โห มาหีบนี้ตั้งหลายรอบอ่ะ ยังไม่ออก skin แดงเลยอ่ะ ผมยังไม่ถือว่าเกลือนะ เพราะ skin แดงยังไม่ออก เพราะถ้ามันออกแล้วหลุดตู้อ่ะเราจะเริ่มรู้สึกแล้ว แต่ตอนนี้มันยังไม่ออก ผมยังไม่รู้สึกเกลือ ยังรู้สึกเอ้ย มันมีโอกาสให้ลุ้นอยู่ เฮ้ย ยังม่วงอยู่อ่ะ skin แดงยังไม่มาเลยว่ะ เฮ้ย โอ้ยไฟฟ้า เอาให้เรา มันทำให้เราผมดีใจเล่น ไอ้ skin โอ้ย อันนี้ไม่มีลุ้นเลยครับ โอ้โห ขาวสี่ฟ้าหนึ่ง จึ๊บจึ๊บกาหางตัวเดียวยัง เอ้ย หีบนี้มีลุ้นอยู่ สอง สาม สี่ เป็น เป็น โอ้โห เฮ้ย ม่วงมันเยอะแล้วนะ แดงสักทีหนึ่ง ให้มันจบจบไป แดง โอ้ยหีบนี้ผมข้ามเลยครับ ข้ามเลยหีบเมื่อกี้ แดง ยังยังยัง skin แดง skin แดง อื้อหือไม่มาเว้ย โอ้ขาวล้วนเลยเว้ย ต่อครับ ตึงตึงตึงโอ้ยแบบนี้ไม่ต้องลุ้นเลยโอ้โหขาวล้วนจับบ้า โอ้โห ไอตัวนี้ก็หนักเหมือนกันนะเนี่ยนี่จะผมจำไม่ได้ว่าก่อนสุ่มมีเท่าไหร่นะนี่มันก็ดีกีน้องๆแซงเลยเนี่ยน้องๆแซงอนาเล่ ปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บขอ skin แดงสักทีเหอะวะอู้ยังม่วงอยู่อ่ะ ไม่มีแดงจริงเหรอแดงโอ้โหฟ้า แดง โอ้โหเฮ้ย skin แดงยังไม่ออกมาสักอันยังไม่เกลือแต่ก็ยังไม่ได้เหมือนกัน <laughs> โอ้ยหีบอย่างนี้ข้ามเลยครับ กดเรื่อยๆเพลินๆเพลินๆ เพลินๆ เพราะยังไงเนี่ยเดี๋ยว patch หน้าสมมุติถ้ามัน patch ที่มันมี skin มาเนี่ย ยังไงมันก็ต้องมีแพ็คที่มันได้ลูกบาศก์เยอะๆเออเราก็ไปจัดแพ็คนั้นกับร้านคุกกี้แลนด์เอาจบ ตอนนี้ยาวไปครับยาวไปครับอุ้ยสามหนอสามหนอสามหนอ สักทีเหอะวะสักทีเหอะว่า skin แดงมาได้แล้วโอ้ยยังไม่มา ฟ้าโอ้โห ฟ้าฟ้าฟ้าเอ้ยม่วงม่วงม่วงโอ้โหฟ้า เฮ้ย skin แดงยังไม่มามันออกแต่ skin ม่วงเลยว่ะตอนนี้ ขอสักทีหนึ่งเหอะให้มันได้ลุ้นหน่อยดิ <laughs> ตอนนี้ยังไม่มี skin แดงออกมาเลยอ่ะ เฮ้ยมีลุ้น มีลุ้น มีลุ้น แดงแดงแดงเป็นม่วงนะครับผม โอ้โห skin แดงไม่มาสักที ผมสงสัยผมกะคงต้องแบบได้ skin แดงแล้วหยุดแล้วมั้งเนี่ยมันเริ่มจะเยอะแล้วมันเริ่มจะเยอะแล้ว มันเริ่มจะเยอะแล้วนะพี่ชายมันเริ่มจะเยอะแล้ว โอ้โห ไม่ไม่ออกเลยว่ะ skin แดงนี่ผมผมว่าน่าจะสองสามหมื่นต่ำๆแล้วนะตอนเนี้ย ไม่มาจริงอ่ะ โอ้ย skin แดงยังไม่มาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ <laughs> กูพอกูพอเลยเออครั้งเดียวพอเลยแลกก็ได้ ไม่ไหวว่ะไม่ไหวอ่า แลกมาแล้วครับ แลกมาสองตู้ติดแล้วนะ ขอไปดวงดีตู้ดากอนแล้วกันนะ เดี๋ยวมาลองดูตัวนี้กันเฟอร์เรนนะเฟอร์เรนใส่ skin นะครับ skin น้องชึบนี่ครับเอ้ยน่ารักน่ารักโอ้ยหางหางมันน่ารักจังอ่ะ แล้วเวอร์ชันธรรมดาเวอร์ชันธรรมดาผมมองไม่เห็นหางมันเลยนะ <laughs> ผมไม่ผมเพิ่งรู้เฟอร์เรนมีหางด้วยนะครับไม่เคยสังเกต อ่านี่โอ้ยน่ารักอ่ะน่ารักน่ารักอุ้ยน้องแบบโอ้ยตัวแบบดูนุ่มนิ่มอ่ะ นุ่มนิ่มสุดๆเลยอ่ะ เออมาขอดู skill หน่อยนะครับ เนี่ยดูน้องเฟอร์เรนปั๊บเอ้ยนี่นี่นี่เอ้ยไอ้น้องน้องนี่ก็มีชุดของมันนะเนี่ยเนี่ยเนี่ย นี่ครับปั๊บปั๊บนี่ครับแล้วก็ล่างล่างธรรมดาเอ้ยน่ารักอ่ะเฮ้ย ไอ้น้องน้องน้องขอดูตอน skill เล็กหน่อย มันจะมีนกใช่ไหมปั๊บปั๊บอ๋อไม่ใช่เป็นพุ่งโอ้ยน่ารักอ่ะ อุ้ยน่ารักน่ารักนี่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 เดี๋ยววิ่งจน skill อีกทีหนึ่งแล้วกันแน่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 ไอ้จ้าจ้านี่เออจ้าจ้าจ้าเอ้ยเอ้ยเอ้ยแต่ไม่มีนกว่ะ และไอ้นกผมอ่ะเอ้าและไอ้หน้า skin มันอุตส่าห์มีนกขิงมาแทบตาย ผมไม่เห็นนกมันเลย ไม่เป็นไรนะครับแต่น้อง skin น้องน่ารักนะครับ ไว้เจอกันในคลิปถัดๆไปแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ